สวัสดีพี่น้องปล้องปายทุกท่าน ครับผมมื้อนี้สิไปเบิ่ง ผู้ใจบุญ สายบุญสายทานเพิ่นรับประทานอาหารกับอีหยัง
กินมาไลฟ์สดบ่มาเลย มาไลฟ์สดกับหมอปลานี่มา
ครับผมป๊าดแนวกิน
มาไลฟ์สดมา ไลฟ์สดเดี๋ยวสิได้กินลาบงัวมื้อนี้
อาหารครับ
มื้อนี้เขาสิเฮ็ดลาบ
ทานวัด
อาหารทิพย์อาหารทิพย์
คุณวัด
อาหารบ่อึดเนื้อน้ำคนพระพุทธเจ้าบ่อึดดอก
สลัดสลัด
อันกินข้าวจะคาบเนาะครับนี่
คาบเดียวค่ะ
ผู้ใด
คาบเดียว
แม่นค่ะยามสวย
ผู้ใดอยากห่างอยากมีกินข้าวคาบเดียวแล้วก็นำก้นพระพุทธเจ้าบ่อึด
แม่น
ครับผม
อยากกินหยังได้กินหมด
กินไปค่ะผู้ชายคลิป
กินแล้ว
ตัวใหญ่
กินแล้ว กินอัน
นัวพอดีเดะเอาเกลือใส่ไหมยาย
กินเป็นหมู่ยายเพิ่น แต่โตนสาดเพิ่นเพิ่นอยู่ผู้เดียว <laughs> ลูกก็บ่มีก็เลยกินเป็นหมู่เพิ่นมื้อเช้านี่
อืม
ยามมื้อแลงบ่ได้กินนำกันจักเที่ยมีแต่วิ่งแต่เวียน
อืม
มันก็เลยบ่ได้กิน
กินข้าวกับย่างงัดดิ
โดย <laughs> โอ้ยอาหารพี่น้องข้าวก้นบาตร
คนบา
ปลาสลิดอันบางบ่อบ่คุณแม่เนี่ย
ใช่
ปลาดผู้ใดคือเอามาตะกวงตะไก่
เสียปัญญาค่ะ
ดากไก่ก็มีเด้
ก้นครับคุณแม่
ดาก
เรียกก้นครับผม
เป็นชัดเจน
เสียปัญญาค่ะเสียปัญญาเอามา
อ๋อเสียปัญญาจังหวัดชลบุรีเนาะ
เดี๋ยวไก่
อาหารเพิ่นครับ
ปลาแดกบองก็มี
ปลาแดกบองอันพระบิดาบ่ครับคือจังได
สมพัก
ประมาณนั้น
สมพักก็มี
เป็นถ้าเป็นแก้วบองแบบนี้ผมก็บ่ค่อยสู้ปานใดเด้กันมันกระปุกคุ้นๆนะคือกระปุกพระบิดา <laughs> โอ้ตก
สลัด
สลัด
ค่ะ อร่อย
อร่อยมากๆเพิ่นว่า นะครับเอาคือเอาใส่กันกับหวาน
เอามันใส่นำกันได้อันนี้แตงโมมี
มัน แตงโมโอ้ยผสมประสานกัน
มีข้าวโพดใช่สลัด
แต่ว่ากุ้งบ่มีเนาะ
ไม่เอาไม่กิน
เด็กกุ้งเอากุ้งให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ใส่
เอากุ้งเอากุ้ง
โอ้ เอาพันใส่กุ้งด้วย
เราเพิ่นฟันจะเกี่ยว
อันนี้ก็น้ำพริกพระบิดา <laughs> เอาเหรียญได้ครับเด้อบ่แม่นนะครับ นี่ในรูปเพิ่นอยู่นี่บ่ แม่นรูปพระบิดาเด้
ค่ะลูกแม่แดง
แม่แดงเนาะ
แม่แดง
แม่แดง
แม่หยัง
แก้วบองลวกผัก
โอ่งแดง
กุ้งแดงบ่
แม่ทองสา
อั นนี้มันยังโซฟานี่ตัวนี้
ซุปบักถั่ว
ซุปบักทั่วบักแปมบ่แม่
อืม
ท่านบ่ดังตึบตับตึบตับเนาะ
ซุปบักแปะ ใส่เห็ด
ตายเอี้ยข่อยสมัครเลย
อันนั้นแม่นยังนั่น
ซุปอีหยังบุค่ะ
อันนี้
ผัดบักเขือ
ซุปมะเขือผัดมะเขือ
โอ้ผัดบักเขียชัยภูมิ
อืม
ผัดบักเขือริมแม่นี่
ริมมานี่
แม่น
คันตำบักหุ่งก็ตำหุ่งกาฬสินธุ์
แม่น
อืม
5 ตัน
<laughs>
เมิดไปเมิดไปแม่
หมดแต่งานแล้ว
ว่า
มีอีกไหม
หลายอย่างหวานก็มีโอ้อันนี้แกงกันยังนี่แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลา
มันสมใจปลาเสียม
ปลาเสี่ยม ปกติใส่ปลากระแยงก็ได้เด้เนาะ
ปลากระแยง
ก็ปลากระแยง
กับปลา
เด้หั่น
กระแยงเออปลากระ
กระแยงเลยเหรอ
บ่
แยงเนาะ
ปลากระแยงเลย
บ่ปลากระแยงบ่
อืม
คุณแม่คือว่าปลาเสี่ยมคือตัวลูกตัวหลานจังซั่นน่ะ
แต่ว่ามันปลาเสียมเนี่ยปลากระแยง
อัน
อืม
มันคือกันเนาะ
สายตาแม่ก็บ่ดีปานใดลูกเอ้ยอย่าวางสั่นเถาะติ
อืม อืม <laughs> โอ้ยตบท้ายด้วยของหวานปลาสลิดบางบ่อ ข้าวโพด บึงกาฬ เพิ่งได้3 นาทีเอา6 นาที ไม่หยังล่ะคุณแม่น่ะ
หัวปลา
ต้มยำหัวปลากระพงมาจากชลบุรี
ปาดโธ่
เสียปัญญามา
เสียปัญญาจากจังหวัดชลบุรีสาธุน้ำเพิ่นเด้ออยู่ไกลปานใดเพิ่นก็มาให้เนาะ
หัวปลา อืม
มาทำบุญ สมผัก ผักสม
อืมสมพัก
แซ่บ
พี่น้องเพิ่นเบิ่งดีดีเด้คันเกี่ยวกับอาหารการกิน
อืม
เบิ่งดีดี
ข้าวก้นบาตรแซ่บ
อาหารการกิน
ค่ะ
อาหารการกิน
เพราะว่าอัน เมื่อนั้นลงของพวกยายแต้มเอาอาหารมา อันข้าวเดียวคนเบิ่ง200-300โฆษณาเขาตึบเลยนะ
บ่
อืม
แต่ว่าหากบ่ได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เขาอยู่ แต่ว่าโฆษณาเขา มาปรับโลด
อืม มาเดี๋ยวที่มื้อนี้มีลาบงัว
ลาบงัว
มื้อนี้มีลาบงัว
เบรกขัวไก่ไว้วันต่อไป
แม่น เมื่อวานนี่อ่อมไก่แกงหน่อไม้
มื้อนี้ว่าสิไปอัน
แกงขี้เหล็ก
อบต.ไปเบิ่งอัน เขาแข่งกีฬาจัก30 นาทีอยู่ที่ไปเตะตะกร้อซอย
มื้อนี้งานอบ
เขา
กินแล้วจังไปเด้อ
ตว่ะ
พุ่นละเขา อีหยังแล้วพุ่นละ
อืม
กะว่านี่ก็สิไปจักคราว เพราะว่าค่าตัว120 บาทว่าซั่น
อืม
อัน5คนก็ได้เท่าใด600
อืม
ได้น้ำเก๊กฮวยลังหนึ่ง
เอามาฝากให้เด้อ
น้ำเก๊กฮวยยามมื้อแลง
บ่พอร่างดอก
ออกก็ออกใส่ล่ะเนาะ
<laughs>
<laughs> ออกใส่ผู้ละ20 บาทก็เลยเด้ล่ะ อันนั้นบวชบักอื้อ
อืม
บักอื้อหรือบักฟักทอง
ใส่
นั่นเด้
อืม
นี่บ่
บ่พุ่นแหม่
อืม
อ๋อหมักฟักทอง
บักฟักทองบ้านเฮาก็เอิ้นบักอื้อ
อืม
น้องพ่อเอิ้น
ผาดใช้คุณผาดอยู่คุณ
ครับนี่เด้ออาหาร
ได้ยินเสียงอยู่
อันนี้สวย
อยู่อาหาร
ได้ยินเสียงจานสด
ข้าวก้นบาตรนะครับพี่น้อง
กล้วยมีแอปเปิ้ลมีหมกส้ม
แอปเปิลกล้วยหมักสม
ผลไม้ครบ
ข้าวโพด
ครบสูตรเนาะคุณแม่เนาะ
ครบห้าหมู่
กล้วยหอมกล้วยบ่หอม
อาหารครบห้าหมู่
กล้วยเล็บมือนางกับกล้วยหอม ใส่บาตรให้เพิ่นมื้อเช้าเด้อ
ว่ะ
ในที่สุดก็กลับขึ้นมา
เจ้าส่งมาตั้งแต่ราชบุรี
ละนี่บ่กล้วยนี่บ่
นะแม่
ปาดครับพี่น้องครับเบิ่งอาหารข้าวก้นบาตรสาธุสาธุครับผม
ราชบุรีกล้วยเล็บมือนาง อืม
สาธุน้ำเพิ่นนะครับ
ศรัทธาเพิ่นจะมา
ครับ